<laughs> สวัสดีค่ะต้นหอมน่ารักมากๆนะคะมาส่งหัวใจให้3ดวงเอาหัวใจ สวัสดีค่ะใครผ่านไปผ่านมา โลกที่แบบว่าฮิตไปทั่วโลก <laughs> โลกที่ไปทั่วโลกอะไรค่ะก็คือทำเหตุนะคะก็คือถ้าเห็นก็เข้าไปนะคะบางทีก็แบบว่าติดธุระยุ่งอยู่ก็ คือบางครั้งก็ต้องใช้โทรศัพท์อะไร นี่นะคะ คืออลินดากลางวันไม่ค่อยมีเวลาคือก็มีเวลาก็ ขึ้นได้แค่2ชั่วโมงเต็มที่นะคะพอดีคอมเมนต์ดันขึ้นไปก่อนเนาะก็เลยไม่เห็นขออภัยด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะต้นหอมนะคะก่อนมาทำงานก็แวะมาค่ะเขามีลูก2คน ต้องดูแลลูกด้วย <laughs> ทำงานที่ก็คงก็แบบว่าเมื่อก่อนทำงานก็ไม่ค่อยสะดวกหรอกค่ะเพราะว่า ก็วันนี้ก็ปกติก็เคยขึ้น3โมงก็มี4โมงนะคะ แล้วก็ยังแอร์ก็ยังไม่เย็นเลยอะเปิด15องศานะเนี่ย ก็ยังไม่มีความเย็นเลย <laughs> อลินดาเดก็ไม่เชิงมาเที่ยวหรอกค่ะต้นหอมอลินดามีธุระ ที่นี่เป็นก็เป็นเหมือนบ้านเกิดนะคะแต่ว่าอลินดา <laughs> สวัสดีค่ะ อลินดาก็มาทำไม่รู้จะทำไปหางานที่ไหนทำอะไรแล้วอีกอย่างเราก็อายุเริ่มเยอะแล้วนะคะเมืองไทยเนี่ยไม่ถ้าอายุเลย30อาจจะทัก ต้นหอมไปนะคะทักหลังบ้านไปเนาะ ไหนจะลูกอีก2คนนะคะแล้วก็ต้องดูแลครอบครัวด้วยอะไรด้วยเนาะ ชีวิตเมืองนอกนะคะ เขามีปัญหาเกี่ยวกับหลังเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเขาทำงานเขาเรียกว่างานอะไรอะงานดูแล ผู้สูงอายุอะงาน นี่เปิดแอร์ เปิดต่ำสุดแล้วนะ <laughs> ยังไม่เย็นสักทีเลยค่ะ พอดีก็เพิ่งก็มาอีกที่ เป็นว่าจะไปธุระก็เลยรีบขึ้นนิดหนึ่งวันนี้ น่าจะเวลาไปทับซ้อนกับเพื่อนคนอื่นเพื่อนก็งง เขาเคยจำได้ว่าเราขึ้นเวลาไหนเวลาดีค่ะ สวัสดีจ้า พี่ก็เก็บเวลาเหมือนเดิมขึ้นไม่ค่อยตรงเวลานะ เพื่อนก็เพื่อนไม่มีใคร400งานทำความสะอาดที่อังกฤษค่ะ ดีนะคะ ก็คือได้ double ของป้าคุณอัญรัตน์นะคะ คุณยายน้องจีน่านะคะ สวัสดีค่ะ ป้าอัญมณีทักเปลี่ยนมาทำจัดยาอยู่ที่คลินิก อ๋อ ก็ดีค่ะ เนาะ สวัสดีค่ะ อันนี้กาแฟยามบ่ายนะคะ <laughs> ต้นหอม กินกาแฟหรือยังคะก่อนเนี้ยเขาเคยหางานแล้วหางานยาก แต่เดี๋ยวนี้อลินดาไม่แน่ใจว่าเขายัง ทำงานได้ ป้าอัญมณีบอกขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ป้าอัญมณีนะคะ ขอให้โชคดีนะลูกขอบหรือเปล่าเพราะว่าเขามีปัญหาสุขภาพอยู่ค่ะ ก็ตอนแรกเขาก็มาเล่นเลียวกับลินดานี่แหละนะคะ แต่ไม่รู้จะไปหางานที่ไหนอะไรยังไง เพราะว่าอลินดาก็แต่ว่า พอตอนหลังอลินดาก็มาทำร้านเสื้อผ้าค่ะ คือทำ เปิดราค่ะ จับไม้จับมือกันนะคะ คุณยายน้องจีน่า เป็นยังหรือเปล่าเพราะว่าเขามีปัญหาสุขภาพอยู่ค่ะ ก็ตอนแรกเขาก็มาเล่นเลียวกับลินดานี่แหละ ใกล้ผ่านได้ยัง พี่อลินดาก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะคะ ไม่หาแต่ว่าที่นี่ก็คือแบบว่าญาติพี่น้องอะไรก็ยังอยู่ที่นี่ค่ะ แต่ ก็คือมาพักใกล้ๆแถวๆบ้านนะคะ เป็นรีสอร์ท นะเดี๋ยวอลินดาขอขยับเก้าอี้แป๊บ ยังไม่ถึงเมษาเลยนะเนี่ย หลังค่อนข้างยุ่งนิดนึง <laughs> น้องฟ้าบอกสวัสดีจ้า คุณพี่อลินดา สวัสดีจ้าน้องฟ้า เป็นยังไงผ่านยัง ไม่รู้จะไปหางานที่ไหนเนาะเมืองไทยบ้านเราไม่ได้หาง่ายๆ มีเหมือนกันงานคือต้อง 400 งานทำความสะอาดที่อังกฤษค่ะ ดีนะคะ ก็คือได้ double ของค่ะแต่ว่าที่นี่ก็คือแบบว่าญาติพี่น้องอะไรก็ยังอยู่ที่นี่ค่ะ แต่ก็คือมาพักใกล้ๆแถวๆบ้านนะคะเป็นรีสอร์ทพอตอนหลังก็คือแฟนเขาไม่ยอมให้เล่นก็เลยได้ออกไปคือเลี้ยงลูกเขามีลูกโรคที่แบบว่าฮิตไปทั่วโลก <laughs> โรคที่ไปทั่วโลกอะไรค่ะ ก็คือทำเหตุนะคะ ก็คือ ช่วยต้นหอมที่อังกฤษค่ะ อยากไปจังเลยอยากไปเที่ยว <laughs> อยากไปเที่ยวค่ะ ก็ไงบ้างคะใกล้ใกล้ผ่านแล้วยังคะลินดาเห็นแบบว่าขยันแบบขยันเปิดบ้านมากเลยค่ะ <laughs> แต่อลินดาไม่ได้ไปอยู่ต่างประเทศอ่ะ คุณแฟนก็แบบเดี๋ยวนั่งหาวเหมือนเมื่อวาน <laughs> เมื่อวานนั่งหาวนะเน็ตก็นะคะ แต่ไม่รู้จะไปหางานที่ไหนอะไรยังไง เพราะว่าอลินดาก็แฟนอลินดาก็ไปแค่3 เดือน ก็กลับมาอยู่ด้วยกันนี่ก็เลยอลินดาไม่ได้มีโอกาสไปอยู่บ้านแฟนเท่าที่แบบว่าทางต่างประเทศอย่างเงี้ย มีเวลาหรือว่าเขาผ่านมาเขาก็จะส่งกำลังใจให้ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ ป้อมเปิดตาไว้นะคะ ขอบใจจ้าเกี่ยวกับอายุนะคะ เพราะว่าต่างประเทศเขาไม่ fix เรื่องอายุเนาะไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ พากันไปทำ ต้นหอมก็สวัสดี ทุกคนรอบห้องเช่นกันนะคะ ก็เนาะก็เลยขึ้นเร็วนิดนึงนะคะ เพื่อนๆท่านไหนว่าง หรือผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาทำ <laughs> ไม่พอค่าน้ำมันรถเติมไปทำงานไหมคะ เมืองไทยเราคือแบบ ใช้ 400 งานทำความสะอาดที่อังกฤษค่ะ ดีนะคะ ก็คือได้ double ของเรนดา เขาจะลืมนะคะ อ๋อ น้องฟ้า ไม่ค่อยได้เจอกันเลยเนาะหรือเปล่าเพราะว่าเขามีปัญหาสุขภาพอยู่ค่ะ ก็ตอนแรกเขาก็มาเล่นเล่นเลียวกับลินดานี่แหละ คือก็ดีอ่ะที่เมืองไทย วัน เขาเรียกอะไรค่าแรงขั้นต่ำวันละ300ก็ดีก็เลยไม่กล้าทิ้งไป สวัสดีค่ะป้าอัญมณีสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พี่ก็ยังเก็บเวลาเหมือนเดิมแหละ <laughs>